โงกนะจ๊ะ
ต้นนั้นมีเยอะ เห็นละ ขูดเอาตีนมันไว้เนี่ยแล้วก็ ดีกว่าเฮามีลงมา
ล้างเห็ดแกง ละโงกเหลืองทั้งหมดค่ะ สวย งมซาวหลัง มืดละ ชุบ มาเลยค่ะ แกงเห็ดละโงก บ่มีเหลือง บ่มีขาวนะ มีแต่เหลืองทั้งหมดเลย ดอกพอดีกิน ล้างแล้วก็งามอยู่เด้อ มันทับกัน มันก็เลยซ้ำ อันนี้ก็สิต่อมื้ออื่นพู้นละ เมื่อยเด้ นั่งล้างโดนแล้วนะ พอแกงแล้วส่ำนี้ก็ได้เนาะค่ะ มันซ้ำ มันเต็งกัน แต่ก็งามอยู่ แต่เห็ดละโงกเหลืองทั้งหมด ตุปุตุปิ <laughs> น่ารักจังเลย โอ้ย หักซะแล้วเนาะ ไว้ล้างมื้ออื่นแล้วก็ อันนี้ก็สิแกงเท่านั้นตั๊ว ไปแกงก่อน แกง เอาแซ่บๆ ใส่น้ำปลาร้าลงไป พริกลงไป ตามด้วยผงนัว นี่ก็สิหั่นจักหน่อย ดอกใดมันใหญ่ก็หั่นออก ให้มันเป็นครึ่งหนึ่ง คักแล้วมื้อนี้ น้ำลายไหล นึ่งข้าวพร้อม อุ่นๆ ไม่ไฟค่อยจังเลย มีแต่เหลืองล้วนๆ สุกเรียบร้อย ข้อยก็สิได้กินตัวบัดตัวนี้ สังเกตเด้อ สุกแล้วมันสิเป็นอันดอกสีขาวนะแหม ทั้งๆ ที่แบบเหลืองหมดเด้นี่ ตอนล้างนะ แต่พอมันสุกแล้วมันก็จะเป็นสีขาว สีมันออกบ่ ข้าวก็อายขึ้นพอดี มาเด้อ มาเด้อ มากินนำข่อยเด้อ ส่ำนี้ล่ะ กินข้าวก่อน บ๊ายบาย